ฮัลโหล
ฮัลโหลสมองมิงเบรอ ฮัลโหลสมองมิงเบรอเปรียเปรียเปรียสมองมิงเบรอ ฮัลโหล
มาเฮียอะไรมึง
ฮัลโหลสมองมิงเบรอ ฮัลโหลสมองมิงเบรอเปรียฮัลโหลสมองมิงเบรอ
ฮัลโหล พ่อมึงตาย
ฮัลโหลสมองมิงเบรอ ฮัลโหล ฮัลโหลสมองมิงเบรอ
ฮัลโหลโดม
ฮัลโหลสมองมิงเบรอ ฮัลโหล ฮัลโหลสมองมิงเบรอ ฮัลโหล ฮัลโหลสมองมิงเบรอ พ่อแม่มึงตายไงสัตว์ดีเจหัวควยพ่อไปบอกพ่อแม่มึงนะครับมันเลิกขอตังค์พ่อมึงมานั่งเล่นเกมกัน ช่วยเป็นภาษาไทย เดี๋ยวนะสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับถ้ายังไม่รู้เรื่องไม่ต้องเสือกกระแดะพิมพ์ขึ้นมานะครับว่าเขาทำอะไรกัน มาโชว์ควายแท้ๆหน้าห้อง